นายอนุชาศรีสุทธิรักษ์รองนายกเทศมนตรีเมืองพิจิตร รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธาน ในงานบุญหล่อเทียนพรรษาในปีนี้ นับได้ว่า โรงเรียนเทศบาลบ้านปากทาง เห็นคุณค่าของประเพณีไทย ปลูกฝังในเรื่อง คุณธรรม จริยธรรม และสร้างจิตสำนึกที่ดี กระผมเห็นด้วยอย่างยิ่งที่โรงเรียนเทศบาลบ้านปากทาง เป็นตัวแทนของเทศบาล ชุมชนในเมืองพิจิตร สืบสานประเพณีไทย ซึ่งมีมาแต่โบราณ จัดประเพณีงานบุญหล่อเทียนพรรษาขึ้น จากการรายงานของประธานทำให้ทราบว่า กิจกรรมในครั้งนี้ จัดขึ้นโดยได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่าย ที่เห็นความสำคัญ และให้การสนับสนุน ทั้งหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน อีกทั้งเข้าร่วมงานบุญหล่อเทียนพรรษาในครั้งนี้ด้วย
มาหล่อเทียนนั้นเป็น ชีวิตของเราก็จะ ชีวิตนี้ก็ไม่มีโอกาสที่จะ